เอา เจ้าไปตั้งนั้นไกลโพดเลย เอาเจ้าวางรถ วางรถ อย่ามอกเจ้าบัดนี้ เอาค่อยๆค่อยๆ โจมรถนี่เนาะ อ่ะหนูว่าตีนเด้อระวังเด้ออ่ะ ช่วยกันช่วยกัน หนึ่งสอง ผลก็มาอีกเลย พวกเนาะ ดีแล้วนี่พ่อมาย่ายนี่พี่น้องฉันนะพอแห้งแล้วนี่ เขาก็มาเบิ่งพอดีไปเชียงก็สิเข้าไปหาพุ่นเห็นเราเห็นอันนี้ก็ได้แวะเข้ามาอีกเลย พี่น้องเนาะ เป็นไม้เส้นไม้คือคาง ยังบ่ทันได้มาพี่น้องเนาะ แล้วมาต่อกันเบิ่งทางนี้บัดนี้เมื่อคืนนี้ฟ้าฝนตก น้ำทะลักจาก เทิงพี่แหละพี่น้องเนาะไหลลงมา เข้าสู่เสา โอ้ โตแตกหมดแล้วนี่เนาะ ย่านแต่ปวกหั่นแหละพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้กบได้เฮ็ดมื้อใดนะพี่น้องเนาะเรื่องสร้าง เฮาก็ยังพูดคุยนำกันอยู่เนาะก็ได้ยินว่า ล่าสุดนี่ทาง ชาวลาวเนาะก็ไปพูดคุยกับทางช่างแหล่ บ้านเฮือนทรงนี่ว่าสิเฮ็ดให้เราคือทรง เฮือนน้องปูนาแต่ว่าเฮือนเรานี่มี9ต้น แต่ว่าทางสร้างบัดอยากได้ในราคานี่24 25ล้านพี่น้องเอ้ยมันก็ โอ้มันเป็นไปได้ยากเนาะสำหรับทางบ่เชียงเขตนี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันความกว้างความขนาดและก็เสานี่มันแตกต่างกันเนาะ เนาะจังไดก็ติดตามเบิ่งเรื่องทางสร้างเนาะแต่ว่า เราสิกิ้งเสานี่บ่เชียงเบิ่งแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ว่าสิเข้าไปกระตุกผู้ใดแล้วเรามานี้ อันนี้ก็ทางอันเพิ่นมาส่งเนาะเพิ่นบ่ได้เอาไม้ห้องเนาะ มันถูกน้ำรถปวกนั่นแหละบัดนี้ โอ้เอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะป้าเนาะบัดเราถอดโลดเนาะ
เอาได้ตีได้ตีได้ตีได้
ตั้งไก่โพด
วิชุเกียนนะวิ
คันว่าเลี้ยงอยู่แถวนี้ใครเนาะ มาแล้วเนาะ โอ้พี่น้องโพดดีล้อนี่เนาะ คันเลยเฮ็ดนี่ฮุบหูรับตาไม้บ่ได้เฮ็ดเวียกนี่ <laughs> คักดีล้อนี่เนาะ เอาเลี้ยงไว้เนาะนั่นก็ดีละเพราะว่า เดี๋ยว จักสิได้กบมื้อใดปวกกันแล้วพี่น้องเนาะ คอยเฮ็ดเด้ออาเดียเด้อ เอาค่อยๆค่อยๆ ว้ายเบิ่งเนาะบ่เสียงสิโจมซอยแล้วพี่น้อง มันจะได้นี่เนาะ นี่ละมาจับกล้องให้บ่เสียงนั่นน่ะ จับแล้วเจ้าก็ย่างนำเด้อลูกเด้อ มาจับเทิงพี่ก็ได้ โอเคอ่ะ
เยอะก็อยู่อ่ะ
ใช้เบิ่งมา
ต้อง
โอ้ย ป้า
อาหารเดียว
เอา เจ้าไปตั้งนั่นไกลโพดเลย เอาเจ้าวางรถ วางรถ อย่ามอกเจ้าบัดนี้ ที่เขา เอา
ไปมาไป
เอาไม้มางิ้นเนาะ ไม้มางิ้นเอา เจ้าไปตั้งไกลโพดเฮ้ยตัวนั้นเห็นว่า เอาเลี้ยงนี่ใกล้ๆนี่ก็ได้โจมเขานี้เขาบ่ยังบอกอยู่ ได้บ่ เอาซะไปคอยเอาได้อีหรอกเนาะ
ไอ้ดวงคืออัน
ใช่ไปละ จังหน่อยจะอาบน้ำ
ตาแล้วกัน
เอาวางรถเอาเนี่ย เอายูน เลย เนาะ หนักเด้เสาเนาะ
เอากบรัง
บ่ได้แม่นง่ายได้ยับออกเอ้ยยับออกเจ้าน่ะเฮ็ดบ่ได้หรอก ยับออกว่ามันสิทับตีนเจ้า เอา เสามันยังเปียกอยู่เด้เนาะ มันก็เลยหนักอันนี้นี่ ปวกแล้วนี่มันจะกินบ่ได้เนาะ ป้าโธ่
ไป
เดี๋ยวเด้อเบิ่งก่อน หนักได้
เอาไป
กิ้งเงากิ้งเงาอ่ะมันจังบ่เมื่อย ได้บ่ ก็จะไปโจมนักเอา ยับรถตีนเด้อเดียวเด้อ ตอนลงได้แหละเขาเจ้าบ่ห้องให้มันอันนั้นที่ ไม่มันคดได้บัดมันถึงน้ำ เอาพลิกบัดนี้เอา ใช้เบิ้ง น้ำออก โป่งน้ำออกตีนเจ้านะ เอาชิดเข้าบ่เนี่ย เมื่อย ตัวนี้มันจะแตกเนาะตัวนี้ ป้าโจมเลยบ่ ปวดเทศเนาะ ไหวดี เอา โอ้ตัว สุดไปหน่อย เดือสีต้นเนาะ ยังไม่พุ่นหลามากินเนาะไม่มันขิงตัว
ไปบาง
นี่มือเด้อจังเอาไม้เอามางินเอา ไม่งัดนี่ชบชน
ไปอ่ะ นายไประดวกก็หาไปอ่ะ ก็ตัดอะไรอ่ะ
ไป
จอเนี่ย เมื่อระบุเท
บางไปบาง
ก็ตัดโปรไม่ห้ามมา
ตัวนี้อยากนั่นอยู่เนาะ แต่ว่ามันอยากนักได้เห็นบ่นี่ปวกขึ้นเลยนี่ พออยู่ดีได้นี่พอแก้ไขก่อน ปวกเต็มเลยพี่น้อง อ่ะหนูว่าตีนเด้อระวังเด้อฮะ ช่วยกันช่วยกัน หนึ่งสอง ผลก็มาอีกเลย
ไอ้ตีนะ
ได้เฮือนงามันเฮือนปวกกินแล้วมันนี่ อ่ะหนึ่งสอง อ่ะชิดเข้าพี่บัดนี่
ตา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 
น้ำมอกเลย เอายูน้องรถเอาเดี๋ยวยูรถ เข่ากระแห้งเนาะ เสียงแห้ง โอ้สู้ดีเนาะนี่คักคัก คักดีเนาะเจ้านี่ ระวังเด้อค่อยๆใจเย็นๆ นี่ ปวกพี่น้อย เห็นบ่ ปูเต็มเลย มันไว้จะนอนนี่เบิดได้นี่ เพราะว่าจักสิได้กบยามใด เอาค่อยๆลูกค่อยๆอ่ะ โอ้ โอ้ ระวังฐานไก่พด แบบนี้เนี่ยฝนตกมานี่บ่ย่านบัดนี้นะ สบายบัดนี้ อันนี้ทั้งเปียกแล้วก็ทั้งพื้นอีกย้อยปวกแล้วกิน เอาค่อยๆค่อยๆ
ไปกล้วยตะกล้วยตะ
ปวกลายเนาะ ได้ดอกพี่น้อยเนาะคอยเฮ็ดเอา โอ้ขี้เข็บก็มี เอาเดี๋ยวแป๊บนึงรอนะ ขยับที่บ่ กินแล้วบ่ลาบซีนนะ จะโรยแล้วบ่ นี่ว่ายังบ่ทันกินนะ มันสิเสียได้ เอาค่อยๆค่อยๆ ปวกเนาะ ดีแล้วนี่พ่อมาย่ายนี่พี่น้องฉันนะพอแห้งแล้วนี่ เขาก็มาเบิ่งพอดีไปเชียงก็สิเข้าไปหาพุ่นเห็นเราเห็นอันนี้ก็ได้แวะเข้ามานี่เลย <coughs> คือแบบนี้เนาะ โอ้คือได้เนาะ เนี่ยรถทิ่มไปเลยอยู่รถ โย โอ้ คอยได้คอยได้ ไม่มันไม่รีบซ้ำเนาะโย เอาสุดท้ายบาดนี้ ใจอยู่เนาะลูกชายก็เป็นใจอยู่เฮ็ดเวียก กันลูกชายบ่นั่นน่ะพอแฮง เอาซอยกันคนละไม้คนละมือ หากมาเตเฮ็ดของน้ำได้นี่ก็พี่น้อง
ไล่กระชัยตุงเอาแต่เจ้านี่ดำหลักอ่ะ ดำเหี้ย
เอาค่อยๆค่อยๆ โจมรถนี่เนาะ โอ้เก่งเก่งเก่งคักรอดิ เลือดสายสัมพันธ์ของแท้อีหลอนี่ <laughs> เออ หันเด้บัดนี้ใครแล้วบัดนี้เนาะ
แล้ว
บัดนี้ฝนตกมากะยาบัดนี้พอน้ำมันบ่ได้อันนี้ เอานั่งเช้าเมื่อยก่อน มันถึกน้ำก็ยังไข่ดอกขอแต่ว่าอย่าให้มันถึกอันปวกกิน
หมดนี่
เห็นว่าปวก
บ่ฮู้จัก ได้หรอกได้ใช่
เออ
นี่แล้ว
ต้องคันเอาตัวนี้ห้องแต่แรกก็มันก็บ่กินแล้ว เพราะว่าไม้ดิบนี่ก็ปวกมันมักอยู่แล้ว
อ้าว
ทางเอารถบ่เป็นหยังดอกเฮ็ดเอารถเอารถขี้ดินนะ เอาห้องสิแค่นี้บ่ฝนตกน้ำมันสิได้อะไรพุ่นเด้ย
โดย
มันบ่ได้ถือกับไปพี่เด้ ไอ้ดอกบัดนี้ คือแล้ว
มันกิน
เรายังบ่ทันได้เฮ็ดเฮือนน่ะปวกกินเบิดแล้วไปสิได้ซื้อใหม่อีกได้ <laughs>
เออเงินแต่ใช้อามา
มันคือเฮือนปูนได้เนาะ
หมดเท่านี้เงิน
<laughs> บ่แห้งอีกแล้วเนาะ
พอแห้งแล้วกินหมดอันนี้แล้วหมดเท่านี้เอ้ย
มันสิได้เฮือนงามๆบ่ได้ใช่ไหมเนาะ
โดย
ปวกมันสิกินก่อน เนาะมันสิตกอยู่บ่ฝนมื้อนี้กะ
จากแล้ว
เบิ่งอยู่หาทางฟ้านี่คืออยู่บ่ เป็นครึมๆเนาะ
โดย
ทางฟ้ากระดังได้กินนี่คือสิตกซ้ำ
ว่าเมื่อเช้านี่ก็นี่เมียเฮาเพื่อนพอใช้นี่ เฮาอยู่ผู้เดียวเฮาเห็นนะ ปะบ่ได้ มันไปลูกเฮาก็ไปอยู่นี่หมด
เออแม่น อันลูกชายเจ้าผู้ลูกกกกินนี่แล้วซื้อหยังผู้นี้นะ
อาเบล
อาเบลบ่
โดย อาเบลเฮ็ดเวียกกับ พ่อชัยนี่แหละ
แม่นแม่นไปน้ำกันนั่นแหละเห็นเฮ็ดห้องน้ำ
โดย บ่ได้เมื่อเฮือนมัน
เออ
แต่มือตึกมือกินข้าวอยู่เฮือนพ่อชัยกินข้าวนี่บ่ได้กินข้าวอยู่เฮือน
ข้าวกินน้ำเนาะกินอยู่เฮือนเจ้าแน่กินอยู่พี่น้ำแน่เนาะ
โดย โดย
เอาเคลียร์เอารถด้วยถางเอารถ ขี้ดินนั่นแหละ
มัน เว้ากับพ่อชัยกันเฮาอยากได้เมียมันพอเฮาไปขอโอ้ <laughs> โดย
อยากได้เมีย
พอเฮาไปขออยู่ชัย
ขอผู้สาวอยู่ไส
จากน้ำมันเว้า ก็ไปตายแล้วเงินคำบ่โดย
<laughs> โอ้ผู้กินนี่บ่อยากได้เมียเลย
โดย เงินคำบ่มีว่าแบบนั้นนะก็ไปตายเฮาอีก
<laughs> เออสิเอาเงินอยู่ไสเนาะ
โดย
เออ
นั่น นี่เฮาก็ เมียนี่ก็ยังเฮาไปชู่
นี่ก็ยังเจ้าก็ยังติดหนี้เราอยู่นี่บ่
อ้าวนั่นไง90 ล้าน
90 ล้าน
ควายตัวหนึ่ง
อัน90 ล้านควายตัวหนึงยังทันได้ใช้เราบ่
ยัง
<laughs>
แต่ให้ล้านหนึ่ง
ให้ล้านหนึง
ให้ชื่อโมแล้ว
<laughs>
เมียเฮานี่
โอ้ค่ารอง90 ล้านกันยังก็ควายตัวหนึง
โดย
แต่ว่าเจ้าให้นั่นล้านหนึง
ล้านหนึ่ง เฮายอม
บัดนี้อยู่เดืออยู่89 ล้าน
โดย
<laughs> โอ้ยบัดนี้ลูกชายอยากได้เมียบัดนี้
ลูกชายอยากได้เมียเฮายอมกับมันแล้ว
<laughs>
อันนี้ก็ ดีเลย
โอ้
ยัง อายนี่รับ
<laughs>
คนเฮ็ดชวนเฮ็ดให้
อืม
มันได้มันให้กันบ่ได้
<coughs>
ยาแล้วเฮ็ดเองแล้ว แล้ว
อืม ว่าทางเงิน ลูกชายเจ้านี่ก็พอได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำเราแล้วพอได้เอาไปเฮ็ดเวียกนำแน่เนาะ
โดย
พอได้อยู่ได้กิน อืม
เฮาไปชู่เลย บ่มีเงินบ่มีครับ เพ่พ่อแม่เจ้าพ่อแม่เฮาก็ตายอายก็ตาย
อืม แม่นนั่นแหละเนาะ
แต่ผู้เดียวเฮาเฮ็ดได้ยัง
ค่าดองก็แพงซ้ำเนาะ
แพงครับ
อืม
เอ้าเฮือนมันนี่เฮาอยู่กว่าเดินตายแล้ว
เออ
เฮาอยู่
บ่
เฮาไปกับเมียมันก็ได้ข้าวกินแล้ว เฮาอยู่บ้านนอกบ้านในเฮาจะอยู่ข้าวกินแล้ว เมียเขาก็ฮับไปนำ เมียเขา
อื
ไปนำเอ้ยเจ้าเฮ็ดหยัง
ม
ไปเฮ็ดหญ้าเฮาเฮ็ดนำกัน เมื่อเจ้าอยากเข้ากินบ่เฮาอยากกินเลยเขาแค่นั้นแล้ว
อืม
ใหญ่เฮาก็ใหญ่ แถวเมืองแถวบ้านนี่แล้วใหญ่ เคยเฮาใหญ่คือเฮาคิดอยากได้เมียเฮาเห็นหมู่ไปโอ้หมู่ไปสบายไปลูกไปเมีย
อืม
เฮาก็บ่มีเลยเงินคำก็บ่มีทุกข์
ให้หาเงินหาหยังได้ก่อนเนาะจังเอาเมียเด้อบอกลูกแน่เนาะ
โดย โดย
เอา
นี่ก็บ่ได้ครับ
ติดหนี้พอแห้งได้เนาะ
โอ้
เพิ่นใหม่ได้
<laughs>
<laughs>
เฮายอมให้ไปชูอีก
เออ
ได้เฮาเฮ็ดเวียกทางให้
อืม
กับพ่อแม่มันแล้ว
อืม
นี่ก็ตายพ่อแม่มันนะ แต่ยังติดนี่พ่อแม่มัน
89 ล้านเนาะ
โดย
ควายตัวหนึงบ่
โดยควายตัวหนึ่ง
อืม
ตายพ่อแม่มันนี่ กับเฮา
เออ
หายนี่ไปรับพอใช้นี่ไปรับ
อืม
เฮาบอกไป จะรับให้เมียเฮาอยากได้เมีย ล้านหนึ่งเฮาให้ เฮาก็มีเงิน เออ กันมานั่นดุมันก็เฮ็ดชวนเฮ็ดให้คือ
อืม
แกกินแกอยู่แบบนี้แล้ว บ่ได้ติ
อืม
มาเชียร์ให้นี่เชียร์ให้นั่น บ่ได้แล้ว อยู่ปะเมียบ่ได้แล้ว
อันตรายได้เนาะ
ทลาย
เออ
นั่น บ่ได้
อืม เอาโอเคแต่นะบอกให้ทางเพิ่นหา รุ่นหาหยังก่อนเนาะ
โดย
โอ้ยเนาะเอาเดี๋ยวย่างไปเบิ่งพุทธก่อนเอาเดี๋ยวไปมองทางชุดผูตั้งแต่ ปรับหน้าดินอยู่คือยังบ่ทันได้อันนี้ <coughs> เนาะ
นี่ เว้าปีนี้นี่
นี่ใด
เว้า กะ
พ่อเป็นใจตกใจแท้
ชูนั่น
ฮะ
ไปตั้งเฮือนนี่อยู่ชัยก็ไปนี่เฮาตั้งเฮือนนี่
เออนี่แหละนี่อยู่หม่องนี่แหละนี่
ตั้งนี่ตั้งแบบนี้เห็นอยู่ ทาง
เนี่ย
ตั้งแบบนี้
ตั้งอยู่นี้ทางพุ่นเฮ็ดหน้าทางหน้าเฮือน
โดย
ทางตะหน้าผู้แต่ เห็นมันโล่งเลยทางนั้นน่ะ
โดย
อืม
นี่
เดี๋ยวนี้เฮ็ดปูเฮือนนี่
นี่โป๊ะเฮือนนี่ตั้งอยู่นี่เลยนะ
ตั้งอยู่นี่แหละ บางหม่องเจ้ายืนอยู่นี่แหละนี่
นี่ โมไปโมมาก็
หน้าเฮือนก็สิหมุนไปพุ่น
โมไปโมมาโมเห็น
แม่น
เฮือนทางได้แล้วนี่ บัดนี้ตั้งไปทางนี้ได้ ทางนี้
ก็สิ หันไปสิแหละหันไปข้างเฮือนนี่แหละนี่
โดย
เดี๋ยวจังตัวนี้นี่ขี้ดินตัวนี้นี่เอาไว้นี้บัดบ่แล้วก็เอาชะเขานี่ก็ได้เด้อ
โดย
ดินชะเขานี่มองมาน้ำข้างนี่
แล้วบัดนี้ เนาะเดียวบัด
หึ
ตั้งเฮือน
บ่บัดตั้งแล้วพุ่นก็ได้
ไทย
แล้วจังเอาดินตัวนี้ชะเขาในตารางเฮือน
โดย
มันจังสูงน้ำมันจังบ่เข้าเลยให้น้ำมันไหลลงไปห้วยพุ่นเลย
โดย
นะดินตัวนี้ก็เอาไว้นี่แหละ
แบ ก ขุด ลงไปเลยนำ ได้บ่
เจ้าสิแปลงคลองนู้นนี่ก่อนฉันบ่
นี่ครับใช้ กระดิกตัวนี้พังอยู่นี่ลง
ได้คือกันนะสิเป็นหยังเพิ่นจะอย่าไปขุดลงไดเจ้าอย่าไปขุดคลองเด้อ
บ่เอา เด็ดนี่เลย
อ๋อเจ้าสิเอาดินตัวนี้มาถมเลย
เลยถมเลย
อ๋อได้สิเป็นหยังคันเจ้ารู้ <laughs> คันเจ้ามีแฮง
แบบคนแต่อยู่พ้นจะเป็นก็แห้งโอ้ย
เออ เอาอยู่นี่ก็ได้ชวนเขานี่ก็ได้ว่าแต่เจ้ามีแฮงก็เฮ็ดรถแล้วสิเป็นหยัง
ได้ เอาแต่นี่ถมอยู่พ้น
ถม
เอาแต่พ้นถมอยู่นี่ มันชู
แม่น เดี๋ยวถมเข้าไปนี่น้ำก็จะได้ไหลลงมานี่เลย
เออ
ดีคือกันนั่นแหละ
โดย นี่เอานำไอ้กระเด็นไปนี่ไปอยู่พุ่นเอากระเด็นไปพุ่นไปทุ่มอยู่พุ่น มันเพียงอยู่
แม่น เอาแหละพักผ่อนแห้งๆก็จังว่ากันตัวนี้ก็เด้อ
โดย
ค่อยเฮ็ดค่อยไปบ่ยากหรอกอันนี้น่ะค่อยปรับเอา บัดนี้เนาะอาบน้ำอาบในซะเนาะ
โดย
ค่ำมืดเลยพุ่นละนึ่งแล้วบ่เข้า
ยัง
ห่านไปซะเนาะไปเอ้ยหานึ่งข้าวห้องน้ำ <laughs> ดีแล้วเนาะมาย้ายตัวนี้เนี่ยย่านปวกมันกิน
โดย
คันเจ้าของบ่เบิ่งนี่ไผสิเบิ่งเนาะ
โดย
ซุมเฮาก็เบิ่งให้ได้อยู่เลยแต่ว่าบางเทื่ออาจจะลืมคือกันได้ ดีแล้วเจ้ามาเบิ่งนี่ก็เฮาก็จะได้เบิ่งแยงนำกันนี่แหละ ได้อยู่ดอกบาดนี้ปวกบ่กินหรอก มันอยู่สูงแต่น้ำก็ไหลลงไปพุ่นเลย เด้อเอาสบายดีทั้งไอเดียเอาอยู่ดีมีแห้ง
โดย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 ไปตลอดปลอดภัยได้เจ็บใจ
เด้อไปเนาะอาบน้ำอาบในกินข้าวกินน้ำเด้อ
โดย
มื้ออื่นพ่อกันไหมเฮาเนาะ
โดย
ไปให้แต่เช้าบ่มื้ออื่น
ไปแต่เช้า
โดย
เจ้ามาแต่
ว่าอยากไปเบิ่งให้อยู่จังมื้อหักมื้อนั้นมื้อนี้อยู่ พังเบิ่งก่อนสะพังเบิ่งคันว่าว่างนะเฮาสิให้พาไปเด้อคันเจ้าว่างเด้อ
ว่าไปก่อนแบบนี้เฮาเว้าดิ
ต้องไปแต่เช้าเด้อเนาะ
เฮาบ่มักแบบเฮือนนั้นก็บ่ได้เฮ็ดเวียกได้ไปนำกินมานำอยู่บ่ได้ละ เนี่ยเฮาชวนเฮานี่ อันนั้นไปแล้วแต่เม็ดเนี่ยเฮาเฮ็ด นี่กระเด็นนี่กระเด็นที่ช่วยสะอาด มัน เห็นแล้ว อันนี้เจ้าชมพาโมแล้วไป บ้านเฮาเฮ็ดชวนเฮาปีนี้ บ่ได้ไกลดอก
สิไปเบิ่งหมากหมูหมากแตงมาปลูกมีหยังแน่พอได้บัดมันเป็นหมากพอได้กินน้ำ
โดย
เด้อ
นั่น
<laughs> ให้กินอยู่หรอวะ
ให้กินนอกกัน
<laughs>
เฮ็ดลาย
เอาเฮ็ดได้หลายแล้วบ่เฮ็ดเต็มๆชวนพุ่นแล้วเฮ็ดจนได้ขายพุ่นแหละเนาะ
โดย <laughs> โดย <laughs>
<laughs>
นี่นะยังเอาไปปลูกตาย
ใช่ไหมยัง
มา
ในหมักหมู
มาโมกันนั่นกิน ใช่
ในยังจะเจ้าต้องการเดี๋ยวนี้ที่ว่าขาดเจ้าอยากไปปลูกอยู่ให้นะมีขาดอย่างแน่
อันนี้ขาด
ในหมักหมู
ปะแล้วอะไร
มีบ่ในหมักหมูหมักแตง
มักแตงบ่มี
บ่มีบ่
มักโมก็บ่มี
หมักแตงขาวหมักแตงหยังหั่นน่ะเนาะ
บ่ม
เอาไปปักๆไว้ฝนตกบัดมันขึ้นมานี่ป้อ
ี โอ้คักโอ้บ่มี
จำสิกินเนาะหมักแตงขาวน่ะเนาะ
บ่มี
โด
เพิ่นมีโอ้ก็เลื่อนเฮ็ดเวียกนี่บ่
ย
บ้านนี่ บ่แพ้เฮาดอก กว้างแต่กว้างเจ้าไปเบิ่ง
เอาเดี๋ยวคันมีเวลาพ่อกันเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งในเด้อ
โดย โดย
เอามื้อนี้มันมืดแล้วมื้ออื่นจังว่ากันเนาะเอาสบายดีอีกรอบนึง
โดยโดย โดย โดยโดยโดย
เด้อเอาเอ้ยสบายดีเด้อเด้อไปหันแหละไปครับกันเมื่อสิพักสิเช้าซาเนาะ เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ตามนั้นละพี่น้องโยกย้ายเสาให้เราเบิ่งน้ำกัน ก็เราเบิ่งเองหั่นแหละแต่ว่ากัเฮา เอามาเห็นเนาะ ไปค่ำมืดแล้วพี่น้องเนาะหาข้าวถ้ำข้าวหู หากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้เนาะพบพ้อกันมื้ออื่นจังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวย เบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อสบายดี